Alphard Vellfire ตัว สี่สิบ นะครับ แต่งอะไรได้บ้างนะครับเนี่ยครับป้ายแดงเนี่ยครับคันนี้ครับก็มากันทุกวันนะครับผมเพราะว่าประเด็นคือบางครั้งไปติดของบางตัวมาอาจจะไม่ work ไม่ตอบโจทย์นะครับ อย่างบันไดอย่างเงี้ยสไลด์เนี่ยก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์สำคัญสำหรับ Alphard Vellfire ตัว สี่สิบ แต่มันก็มีหลายแบบหลายคุณภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็น part โตโยต้าหรืออะไร โอ อี เอ็ม หลายสำนักแต่งก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งกลไกหรือคุณภาพก็มีความแตกต่างกันนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมจะไม่เอ่ยว่าอันไหนดีหรือไม่ดี มันขึ้นอยู่ที่การใช้งานแล้วก็งบประมาณด้วยเนาะสำคัญเนี่ยใครที่กำลังมองหาอุปกรณ์ตกแต่งหรือร้านแต่งรถ หรือที่ปรึกษาเกี่ยวเรื่องของความเชี่ยวชาญเกี่ยวเรื่องของตัวรถ Alphard Vellfire เฉพาะทางเนี่ย GODTOWA ก็ขอเป็นส่วนหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มีปัญหาหรืออยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ เพราะหลายคนก็ยังไม่รู้เลยว่าเวลาเนี่ยประตูสไลด์นะครับ บางครั้งเปิดปิดเนี่ยประตูเปิดไม่สุด เพราะอะไรนะครับ หลายคนมือใหม่ก็ยังไม่รู้ แต่GODTOWAมีประสบการณ์ เราสามารถบอกคำตอบได้ว่าอ้าวที่มันประตูเปิดไม่สุดเนี่ยเพราะอะไรบ้างหนึ่งกระจกเราแง้มมาหน่อยหนึ่งประตูสไลด์รุ่น Alphard Vellfire สี่สิบ จะเปิดได้แค่นี้ จะไม่สามารถเปิดได้สุดนะครับ หรือเปิดถังน้ำมันค้างไว้ ระบบไฟฟ้าก็จะปิดระบบเลยเป็น manual พวกนี้มันเป็นระบบ safety ซึ่งยังไงใครที่ใช้รถ Alphard Vellfire นะครับ คนที่กำลังศึกษาเปรียบเทียบเกี่ยวเรื่องของรถ Alphard Vellfire ลองสอบถามลองให้รายละเอียดดูนะครับผม แล้วก็คุณก็จะได้ข้อมูลที่ถูกจุดตรงจุดนะครับสำหรับ Alphard Vellfire ครับผม เราไม่แค่ตกแต่ง เรามีทั้งซ่อมแซมอัปเกรดเกี่ยวเรื่องของช่วงล่างนะครับ ให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ เกี่ยวเรื่องของเบรกนะครับโช้คนะครับ หรือชุด performance ต่างๆ อย่างตอนนี้ก็มีเทคโนโลยีใหม่ เขาเรียกว่าตัว damper นะครับ ซึ่งจะเป็นค้ำนะครับ แล้วก็มีโช้คอยู่ในตัว ซึ่งตัวนี้จะเพิ่มในเรื่องประสิทธิภาพในเรื่องของการขับขี่ เรื่องของการเข้าโค้งนะครับ หรือขับแล้วเนี่ยมันนิ่งขึ้นนะครับ แล้วคิดว่ามันดียังไง เรามีรถให้ลองขับ ใครที่อยากจะรู้ว่าช่วงล่างดีๆนะครับ มีประสิทธิภาพยังไงนะครับ สามารถมาได้เลยครับที่GODTOWAพวกเราเนี่ยมีของจริงให้ทดลอง มีของสินค้าให้ดูนะครับ ร้านอื่นอาจจะต้องซื้อแล้วค่อยลองนะครับ แต่ร้านเราอะลองก่อนแล้วค่อยซื้อครับผม เห็นของจริงก่อนตัดสินใจครับผม เรื่องการหรือการประกอบอะไรเงี้ยครับ ช่างเราก็มีความชำนาญนะครับ หรือประจำอยู่แล้วนะครับ เกี่ยวเรื่องของ Alphard Vellfire อันนี้ก็มีมา damp เสียงเพิ่มเติมได้นะครับ เห็นไหมครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วครับผมจะออกรถ Alphard Vellfire สี่สิบ โทรปรึกษาได้เลยนะครับผมเกี่ยวเรื่องของรถ Alphard Vellfire นะครับ เดี๋ยวผมแนบลิงก์ของแต่ง Alphard Vellfire ที่จำเป็นสำหรับ Alphard Vellfire ตัว สี่สิบ ให้นะครับผมลองคลิกมาดูครับ แล้วก็ถ้าต้องการด่วนโทรมาครับผมรวดเร็วทันใจครับที่GODTOWA อ่า